ทำอย่างไรให้เด็กรู้จักยอมรับเวลาทำผิด ความผิดพลาดเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ สิ่งสำคัญคือทำผิดต้องกล้าที่จะยอมรับ รับผิดชอบในการกระทำของตัวเอง และชดเชยปรับปรุงแก้ไขในสิ่งที่ผิดไปให้ดีขึ้นเท่าที่ทำได้ แต่เรื่องเศร้าก็คือ เรามักจะเห็นบ่อยๆ อาจจะเป็นกรณีใกล้ตัว ในบ้าน ในที่ทำงาน หรือในข่าวใหญ่ของสังคมว่า บางทีคนที่ทำผิดแต่กลับไม่ยอมรับผิด ทำผิดแต่ก็ไม่ถูกลงโทษอย่างยุติธรรมสำหรับเด็ก ถ้าพ่อแม่มีความเข้าใจและไม่ปล่อยปละ พ่อแม่ก็จะสอน และปลูกฝังให้เขาไม่เป็นแบบนั้น เมื่อเติบโตมา ก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่ยอมรับผิดและมีความรับผิดชอบ เป็นคนดีของสังคมและประเทศชาติ แต่ตรงกันข้าม หากเด็กคนหนึ่งเติบโตในครอบครัวที่ไม่ได้สอน หรือเป็นตัวอย่างในเรื่องนี้ เด็กก็จะเติบโตมาเป็นคนที่ไม่รับผิดชอบ ไม่ยอมรับผิดถ้าคนในสังคมส่วนใหญ่ เป็นคนที่ทำผิดก็ไม่แคร์ใคร ไม่สนใจโลก ขาดระเบียบวินัย และไม่เคารพกฎกติกา ขาดคุณธรรมและศีลธรรม สังคมเราคงมีปัญหา ในที่สุดประเทศชาติคงดำรงอยู่ไม่ได้ คิดว่าเราคงต้องเริ่มต้นที่ครอบครัว หน่วยย่อยที่สำคัญที่สุดที่เราอาศัยอยู่ พ่อแม่และผู้ใหญ่ใกล้ชิดจะทำอย่างไรดี ในการปลูกฝังให้เด็กๆ รู้จักยอมรับผิด มีความรับผิดชอบ ไม่ยากเลยค่ะ แค่ทำตามหกข้อนี้หนึ่ง พ่อแม่และผู้ใหญ่ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีในเรื่องนี้ เช่น หากพ่อทำผิด พ่อสามารถยอมรับว่าตัวเองทำผิดและพร้อมจะรับผิดชอบในเรื่องนั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อย หรือไม่ได้ตั้งใจ ยกตัวอย่าง เช่นพ่อขับฝ่าไฟแดง และโดนตำรวจเขียนใบสั่ง แถมขับไปชนรถอีกคัน รถอีกคันยุบเสียหายพ่อก็ต้องยอมรับว่าพ่อเป็นคนทำ ไม่หนีไม่ปกปิด ไม่เฉยๆหรือพูดไม่จริง เพราะพ่อบางคนอาจโกหกว่า พอดีรีบมากเลย ลูกไม่สบายจะพาไปโรงพยาบาล ทั้งที่ลูกสบายดี ลูกก็นั่งฟังตาแป๋ว พ่อควรยอมรับผิด พูดขอโทษคนขับรถที่พ่อขับไปชนเขาว่า ทำให้รถเขาเสียหาย ทำให้เขาเสียเวลาด้วยจากการกระทำของพ่อ และก็ไปจ่ายเงินชดใช้ และจ่ายค่าปรับที่โรงพักเด็กก็จะรู้ว่าทำผิดต้องยอมรับและขอโทษ รวมถึงทำในสิ่งที่เป็นการชดเชยความผิด ถ้าทำเช่นนั้นคนอื่นก็พร้อมให้อภัย สอง สอนให้เด็กไม่ปกปิด และกล้าที่จะยอมรับผิด ต้องเริ่มที่การแสดงออกของพ่อแม่ เวลาที่เด็กทำผิด หากเด็กทำผิด อย่าเพิ่งรีบใช้อารมณ์รุนแรง ในการดุหรือว่าเด็ก ให้เริ่มด้วยการถามถึงสถานการณ์ ว่าเกิดอะไรขึ้นไม่มีใครอยากทำผิด ดังนั้น เราควรฟังเหตุผลและเรื่องราวก่อน ว่าเกิดอะไรขึ้น เด็กบางคนตกใจหรือเสียใจหลังจากทำผิด เราควรให้ความเห็นใจ ใช้การสะท้อนความรู้สึกเช่น หนูคงจะตกใจ เสียใจที่ เรื่องที่ทำผิด ต่อด้วยคำถามให้เขาเล่าเรื่อง ไหนลองเล่าให้พ่อแม่ฟังว่าเกิดอะไรขึ้น ที่สำคัญ เวลาที่เด็กเล่าเราต้องตั้งใจฟัง เด็กก็จะรู้สึกว่าเราเข้าใจ และจะไว้ใจ ที่จะเล่าให้เราฟังทุกๆ ครั้งที่เขาทำผิด หลายๆ ครั้ง ผู้ใหญ่จะพูดว่าเด็กไปก่อน เช่น แย่จริงๆ ไอ้ลูกเวรเอ๋ย ทำไมแกทำแบบนั้น หรือ นี่ครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ทำไมทำแบบนี้อีกแล้ว ฉันเบื่อแกมาก สอนเท่าไรไม่จำ มีแต่ก่อปัญหา ถ้าเริ่มด้วยความรุนแรง เด็กจะรู้สึกว่าพ่อแม่ไม่เข้าใจ และทีหลังเวลาทำผิดก็จะมีแนวโน้มในการปกปิดความผิดด้วย สาม หลังจากที่รับฟังเด็กในเรื่องที่ทำผิดแล้ว เราต้องให้เด็กเรียนรู้รับผิดชอบในการกระทำของเขา ด้วยการทำโทษเชิงบวก ไม่ใช้ความรุนแรง การทำโทษที่ดี เช่นตัดสิทธิ์ ให้ทำความดีชดเชย แต่อย่าปล่อยผ่านไปเฉยๆควรปลูกฝังแต่เนิ่นๆ แม้จะเป็นเด็กเล็ก เช่น ลูกทำน้ำหก ก็ต้องให้เขาช่วยทำความสะอาดเท่าที่จะทำได้ หากเป็นเด็กเล็กก็ให้ช่วยหยิบผ้ามาเช็ดไปด้วยกัน โตหน่อยพอจะทำได้ก็ให้ทำเอง ขณะที่เด็กทำสิ่งที่เป็นการชดเชยความผิดที่ทำ เราก็ชมเชยเขาว่าเป็นเรื่องที่ดีที่เขารับผิดชอบกับสิ่งที่ทำไป จะเป็นการปลูกฝังว่าเวลาทำอะไรไปก็ต้องรับผิดชอบ ต้องปรับปรุงแก้ไขจึงเป็นสิ่งที่สังคมยอมรับ สี่ ถ้ามีตัวอย่างของการแสดงความรับผิดชอบ เช่น ในข่าว ละคร ในนิทานที่อ่านให้เด็กฟัง เราก็สามารถสอนเด็กๆไปด้วยว่า สิ่งที่เห็น เหมาะสมหรือไม่เหมาะสมอย่างไร ควรทำตามหรือไม่ทำตาม ห้า เน้นอีกรอบว่าการสอนเด็กที่ดีนั้น การเรียนรู้จากการกระทำ สำคัญกว่าการบอกด้วยคำพูด อยากให้เด็กๆเป็นอย่างไร ผู้ใหญ่ต้องทำเป็นตัวอย่างนะคะ หก ก่อนจะปลูกฝังเด็กและให้ทำเชื่อฟังและทำตามเราในเรื่องใดๆ พ่อแม่และผู้ใหญ่จะต้องมีความใกล้ชิดเด็กก่อน คือ มีเวลาให้เด็ก เวลาในการพูดคุย ทำกิจกรรม ตั้งแต่ที่เขายังเล็กๆ ความใกล้ชิดจะทำให้เด็กเกิดความรัก เชื่อใจไว้ใจ เวลาเราสอนอะไรเขา เขาก็จะมีแนวโน้มเชื่อฟัง และทำตามเรามากขึ้น บทความโดย หมอมินบานเย็น เพจเข็นเด็กขึ้นภูเขา